ดวงชะตาที่ได้แต่งงาน ประการที่หนึ่งอายุจรตกที่ปัตนิลักษณ์หรืออายุจรตกที่ปัตนิของตนุเกษตรเดิม และภพปัตนิตนุเกษตรจร ประการที่สองปีจรตกภพปัตนิลักษณ์หรือภพปัตนิตนุเกษตรจร ประการที่สามตนุเกษตรจรเล็งตนุเกษตรเดิม เกณฑ์ปัตนิลาภา ประการที่สี่เจ้าเรือนปัตนิตนุเกษตรจรจรทับตนุเกษตรเดิมจร ประการที่ห้าเจ้าเรือนตนุของตนุเกษตรจรจรไปตกปัตนิภพปัตนิของตนุเกษตรจร ประการที่หกดาวพฤหัสจรทับดาวจันทร์หรือเล็งดาวจันทร์หรือจรเข้าเรือนจันทร์ จากตัวอย่างอายุจรตกภพปัตนิของตนุเกษตร ดาวห้าจรเข้าภพลาภะเท่ากับปัตนิลาภะได้คู่ดาวจันทร์ทับดาวพฤหัสภพคู่